อุกสมบันมากก็อ่าก็ดูสาภาพให้มันสะอาดเรียบร้อยถ้าจะมีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรนิดหน่อยก็ก็ตามสาภาพมันไปเนาะเดี๋นี้มีอะไรล่ะมีดูยางดูเบรกนะครับยางก็ดูว่ามันเป็นปีอะไรปกติยางมันก็จะมีอายุอยู่ประมาณ3 0 0 0 0ื 50, ่นถะึงห้าหม่นโลเนาะแล้วก็ ไม่ควรจะเกิน3ามปีเช่นสมมุติว่าปีปัจจุบันก็นับย้อนหลังไปไม่ควรเกินสปีเพราะคือคือเหมือนกับตามมาตรฐานที่เขากําหนดเอาไว้มันก็จะยางก็จะเสื่อมสภาพดอกยางมันจะก็จะแข็งอาจจะยังไม่ถึงกระแตกลายงาเพราะไม่ไค่อยได้วิ่งแต่มันก็จะแข็งมันก็จะทําให้การเกาะถนนได้ประสิทธิภาพลงนะพอมันแข็งเนื้อสังยางที่สัมผัสกับ พื้นถนนมันก็ไม่แน่นพอเจอน้ําเจออะไรที่มันมันก็มีโอกาสจะสลิปง่ายสลิป <c oughs> คือลื่นไหลถลายออกนะอ่าถ้าเราเป็นคนสุดท้ายแล้วนะเราไม่ได้ขับรถเร็วอะไรไม่ไม่ค่อยน่ากังวลน,นะครับอันนี้พูดกันในความเป็นจริงนะทีน,นี้จะเรื่องเบรกเบรกก็น้ํามันเครื่องอ่านะบ่าเบรกก็แล้วแต่การใช้งานนะฮะ ก็ถ้ามันวิ่งแล้วมันมีเสียงนีก,ก็เรียบร้อยครับก็ต้องเริ่มลงไม้ลงมือกันได้แล้วนะฮะมีอะไรอีกล่ะก็รถส่วนใหญ่ถ้ามาแนวรถเก่งรถบ้านก็จะประมาณนี้แหละครับระบบแอร์ก็มันดูแลรักษาล้างทำความสะอาดห้องแอร์เือเดี๋ยวี่เทคโนโลยีมันง่ายครับคุณมแท่ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด เขาเรียกอะไรแผงคอนโซลออกก็ยังได้นะครับก็ยังได้บางคนก็คิดว่าเออการถอดออกมันทําให้ล้างได้สะดวกขึ้นสะอาดมากขึ้นแต่ถ้าเรากังวลว่าเออจะถอดของอ,อนู้นนี่ชั้นแล้วก็หลงหลงลืมลืมอ,อ่ะเราก็ล้างแบบรานะคาก็ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่สะดวกทั้งทั้งเราเองทั้งช่างด้วยนะครับแบบที่เขาล้างแอร์แบบไม่ต้องถอด มันจะเป็นสายกิ้มเข้าไปในช่องแอร์อย่างนั้นก็มีนะฮะเยอะแยะแล้วก็ระบบไฟอะไรต่างๆนะมัวิ่งวิ่งไปไฟแบบรถกระชากอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเออรถมันมีอายุอานามพอสมควรนะฮะพวกปลั๊กหัวทงหัวเทียนพวกนี้ก็ช่วยเรื่องกําลังไฟรถยนต์ได้เยอะขึ้นแล้วก็ช่วยให้รถวิ่งได้มีประสิทธิภาพนะครับนะเออเหมือน เป็นคนมันก็โอ้นอนเต็มอิ่มมีพลังแรงนะไม่ใช่ออกไปป้อแปะป้อแปะก็ไม่ใช่อย่างนั้น